วัดประชารัฐสร้างสุข โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดศรีชมพู บ้านหนองฮู ตำบลดู่น้อย อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด วัดศรีชมพู สัปปายะด้วยวิถี 5 ส โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เป็นอีกหนึ่งโครงการภายใต้แผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ด้านสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม โดยมีเป้าหมายเพื่อให้วัดมีการพัฒนาด้านกายภาพ มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเสริมสร้างสุขภาวะ เป็นสถานที่สงบร่มเย็น เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน นำไปสู่สังคมที่ดี บ้านหนองฮู ตำบลดู่น้อย อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ได้นำรูปแบบและแนวคิดของ 5 ส ซึ่งประกอบไปด้วย สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวินัยลงสู่บริบทของวัด เพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ทางด้านกายภาพ การเรียนรู้และจิตใจ เพื่อการขยายผลแนวคิดของ 5 ส ลงสู่หลักสัปปายะ คือสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเกื้อกูลในการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง วัดศรีชมพูเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่เลขที่ 97 หมู่ที่ 12 บ้านหนองฮู ตำบลดู่น้อย อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2470 มีพื้นที่ 6 ไร่ มีหมู่บ้านอยู่ในเขตบริการจำนวน 1 หมู่บ้าน คือ บ้านหนองฮู ชุมชน องค์กรได้ร่วมกันสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมภายในวัด ด้วยการอุปถัมภ์ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างวัด และพัฒนาวัดสีชมพู เช่น การก่อสร้างศาลาการประเรียน การก่อสร้างอุโบสถ และกุฏิสงฆ์ตลอดถึงการสาธารณูปการอื่นๆ ขั้นตอนจัดทำโครงการ ขั้นตอนที่ 1 การจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ 5 ส ที่เป็นลายลักษณ์อักษร และนำไปประชาสัมพันธ์ภายในวัด มีคณะกรรมการประกอบด้วยตัวแทนวัด ชุมชน และองค์กรภาครัฐ ครบทั้ง 3 ฝ่าย การประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการมีทั้งสิ้น 7 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการ ขั้นตอนที่ 2 มีการประกาศนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษร และแสดงถึงการเข้าร่วมโครงการ มีการจัดทำป้ายติดตั้งให้เห็นชัดเจน มีผู้รับผิดชอบและผู้จัดทำคือคณะกรรมการวัดศรีชมพู วัด ชุมชน องค์กรที่เข้าร่วมโครงการมีการรับทราบนโยบายดังกล่าวร่วมกัน โดยคณะกรรมการดำเนินโครงการร่วมประชุมลงนามในใบประกาศนโยบาย ร่วมขับเคลื่อนนโยบาย 5 ส โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข สร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส ขั้นตอนที่ 3 อบรมให้ความรู้ มีตัวแทนวัดชุมชน ได้รับการอบรมความรู้ 5 ส และขั้นตอนการดำเนินโครงการ บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในเรื่อง 5 ส แนวทางการดำเนินโครงการ และสามารถถ่ายทอดความรู้ 5 ส ได้ ขั้นตอนที่ 4 สำรวจพื้นที่ด้วยคณะกรรมการทั้งหมด และแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ วิเคราะห์จุดเด่น จุดปรับปรุง โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 9 แห่ง ดังนี้ 1. ป้ายวัดบริเวณหน้าวัดและแผนผังวัด 2. การจัดการจราจรและที่จอดรถ 3. การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์ การควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ 4. ห้องน้ำ 5. การจัดการขยะ 6. สภาพแวดล้อมทั่วไปความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่ 7. ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย 8. โรงครัว และ 9. อาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด เมื่อได้ข้อมูลครบแล้ว คณะกรรมการได้นำข้อมูลมาประชุมวิเคราะห์หาข้อสรุปของพื้นที่ร่วมกัน โดยได้ข้อสรุปดังนี้ 1. วัดมีการส่งเสริมและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมศีลธรรม จริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญต่างๆที่เอื้อประโยชน์ต่อชุมชน 2. วัดมีการบริหารจัดการที่ดี กรรมการวัดเข้มแข็ง แบ่งหน้าที่รับผิดชอบชัดเจน 3. เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเป็นพระนักพัฒนา มีจิตเมตตา และได้รับการสนับสนุนจากองค์การภาคีเครือข่าย 4. วัดมีศาลาการประเรียน และพระอุโบสถที่กำลังก่อสร้าง ในด้านที่ต้องพัฒนาวัดประกอบด้วย 1. พัฒนาบุคลากรของวัดให้มีคุณภาพทุกๆด้าน 2. นำความรู้ด้านเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนากิจกรรมของวัดให้มีความทันสมัย สามารถพัฒนากิจกรรมต่างๆของวัดได้อย่างแพร่หลาย 3. พัฒนาและปรับปรุงศาสนสถานต่างๆให้สะอาด สวยงามเสมอ 4. พัฒนาวัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน ขั้นตอนที่ 5 การจัดทำแผนปรับปรุง ทางวัดมีการจัดทำแผนปรับปรุงพื้นที่ พร้อมทั้งระบุผู้รับผิดชอบ และวันที่ดำเนินการปรับปรุงอย่างชัดเจน โดยมีแผนปรับปรุงดังนี้ 1. ป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัด และแผนผังวัด 2. การจัดการจราจร ป้ายจอดรถ และที่จอดรถ 3. การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ 4. ห้องน้ำ 5. การจัดการขยะ 6. สภาพแวดล้อมทั่วไป 7. ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย 8. โรงครัว 9. อาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด ในการทำแผนครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันของวัดชุมชนและองค์กรโดยมีการประชุมจัดทำแผนปรับปรุง ขั้นตอนที่ 6 ลงมือปฏิบัติ โครงการ Big Cleaning Day มีการประชุมวางแผนประชาสัมพันธ์ และทางสื่อออนไลน์ มีการแบ่งกิจกรรมและคณะทำงานสำหรับการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยมีวัดชุมชนและองค์กรให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 17 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 100 คน การดำเนินงานตามแผนปรับปรุง 1. ป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัดและแผนผังมีการจัดทำป้ายชื่อวัดที่มีขนาดเหมาะสมมองเห็นชื่อวัดที่อ่านได้ชัดเจน และแนวกำแพงวัดสะอาดเรียบร้อยไม่มีสิ่งกีดขวางมีแผนผังแสดงที่ตั้งอาคารสถานที่ภายในบริเวณวัด และมีการจัดทำป้ายบอกทางไปยังสถานที่ต่างๆที่สำคัญภายในวัด 2. การจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถ มีการติดตั้งป้ายจราจรและสัญลักษณ์เพื่อการสัญจรภายในวัด 3. การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ มีป้ายชื่อคลังวัสดุสงฆ์และป้ายระเบียบการยืมคืนสิ่งของ จัดแสดงไว้หน้าคลังวัสดุสงฆ์ จัดวางสิ่งของตามตำแหน่งในแต่ละชั้น วางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย 4. ห้องน้ำของพระสงฆ์มีการแยกและแสดงการแยกห้องน้ำชายหญิง บริเวณห้องน้ำสะอาด มีอุปกรณ์ภายในห้องน้ำพร้อมใช้งาน ไม่ชำรุดเสียหาย และมีแผนผู้รับผิดชอบในการทำความสะอาดห้องน้ำ 5. การจัดการขยะ มีการคัดแยกขยะตามบริเวณต่างๆภายในวัด เพื่อง่ายและสะดวกในการจัดเก็บ มีป้ายแสดงการคัดแยกขยะและรณรงค์รักษาความสะอาดภายในวัด 6. สภาพแวดล้อมพื้นที่ภายในวัด มีการจัดระเบียบภายในวัดอย่างเรียบร้อย ปลอดภัย พื้นที่ที่เปิดโล่งต่างๆภายในวัด 7. ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย มีการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้ชำรุดเสียหาย ทางวัดมีการจัดอบรมระบบความปลอดภัยจากไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัยพร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงพร้อมใช้งานในจุดที่เหมาะสม 8. โรงครัว มีการติดตั้งป้ายชื่อโรงครัว และดูแลรักษาให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมีการจัดการวัตถุดิบอาหารและเศษอาหารให้ถูกสุขลักษณะ บริเวณพื้นที่ชำระล้าง ได้รับการดูแลทำความสะอาดอยู่เสมอไม่ให้มีคราบหรือเศษอาหารและมีอุปกรณ์พร้อมใช้งาน 9. อาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัดได้จัดทำป้ายชื่ออาคารและป้ายบอกทางไปสถานที่ต่างๆภายในวัดดูแลบริเวณอาคารสถานที่ให้มีความสะอาดเรียบร้อย ขั้นตอนที่ 7 ตรวจประเมินพื้นที่และสรุปผลการปฏิบัติงาน วัดชุมชนและองค์กรที่เข้าร่วมกิจกรรมได้สรุปผลการดำเนินงานและลงนามรับรองโดยมีผลรายงานดังนี้ จากการวางแผนพัฒนาพื้นที่ทั้ง 9 แห่ง วัดชุมชนและองค์กรได้ร่วมกันปรับปรุงจนเสร็จสมบูรณ์ทั้ง 9 แห่ง และผลที่ได้รับจากการดำเนินโครงการคือ 1. ได้รับทราบปัญหาและข้อติดขัดในการบริหารงานของวัดที่ไม่สอดคล้องกับระบบ 5 ส 2. เปิดโอกาสให้องค์การภาคีเครือข่ายในพื้นที่ได้เข้ามาร่วมกันพัฒนาวัด 3. เกิดแผนงานในการปรับปรุงวัดสีชมพูอย่างเป็นรูปธรรม 4. เกิดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่ และ 5. วัดสีชมพู บ้านหนองฮูได้รับการพัฒนาให้มีสัปปายะอันดีและอำนวยความสะดวกแก่ศาสนิกชน